นั่นเฮโร่บอยเดี๋ยวก็เจ้าสด
ว้าว สดเลยเหรอ
เอา
กระทะเชฟกระทะดำ เป็นปอบหนึ่งเลย
มีเป็นกรอบ
สบายดี <laughs> ต้องเบาดังๆอย่างกับเจ้าบริเวณสบายดีสบายดีเพื่อนสุขุมสุขุนเนาะวันนี้พบกับโน้ตพบกับช่องโน้ตสาวลาวใกล้บ้าน วันนี้กำลังเฮ็ดลาบกิน อันนั้น อันอย่างไร เชฟเชฟเชฟพี่หวังกำลังจะทำลาบทุกคน <laughs> เชฟเชฟ
เนื้อสด
อีซอยจุปกติบ่บ่เอาด้วยซอยจุซอยจุเดี๋ยวตั้งกล้องก่อน
ๆเอาใส่ถังให้วันนี้ เออ
เขากินอะไรวะซอยจุซอยเจอฮะ
ตัดบ่
แม่นใช่ปะ อันนี้มักแล้วก็อันนี้ชุดมา ไปกินเหรอเนื้ออยู่พี่อันเบิ่งเจ้าป้าอันนั้นนะ
กินเลยเหรอ
บ่แม่นมันบ่เป็นตะกินไปเบิ่งในตลาดแล้วมันต้องเฮ็ดแบบสุก
จำเลย
เออ อย่างนี้เพียบ่
เออ
ต้มมากิน
ตีตีเงินเพี้ย ไม่
เซฟสิเฮ็ดให้กินเด้อมันนี่ เซฟกระทะเหล็กว่ายุงครบเฮา
หวานเยอะ
วันนี้สิเป็นคนท่ากินอย่างเดียวเด้อทุกคน <laughs> ให้อ้ายว่างเฮ็ดให้กินเนาะ แล้วก็น้องชายเนาะ มื้อนี้เฮ็ดเมนูลาบเนื้อเด้อทุกคน คิดว่าหลายๆคนก็น่าสิเคยกินเนาะ ซอยจงซอยจุหั้นกินบ่เป็นเด้อนุชหั้น <laughs> บ่กล้ากินเนาะ ก็เลยสิย่างเฮ็ดย่างไส้กรอกกินเนาะ โดนๆเจอกันเทื่อหนึ่งเนาะ นุชก็บ่ค่อยได้มาเนาะ หยุดก็บ่ค่อยได้หยุด สี่ห้าเดือนจั่งได้เจอกันเทื่อหนึ่ง ลางเทื่อก็ได้ประมาณ บางเทื่อก็หลายกว่านั้นเนาะ บ่ค่อยได้มาบ่อย คือหยุดก็สิอยู่บ้านหยังประมาณนี้เนาะ นุชก็ได้ หยุดมื้อเดียวบ่ค่อยอยากไปไสนะ นี่มาแล้วก็เลยแบบ จัดเต็มจักหน่อย
หลาย
อย่างเอาตัดเอาได้
พวกข้านตัดวะ
อ่ะไปเลือกเอา
ซอยทายแล้วก็ซับซับแทบไปนึงกับปิดไว้บัดปรุงกับไฟใต้อีกแค่นึงให้มันตัดหลาย
คุณแม่เฮ็ดสุอย่าง
ให้เป็นตัวไปตกปลาทำไมนะครับว่าเมมหาร้อยหกร้อย เมมตัวนะ มันจะท่าอยู่เหมือนมือ
ว่าเฮากันลบ อันนี้มันอย่างอ่ะ
ดี
เลือด
ฝรั่งในตู้กันเนี่ย
ฝรั่งบ่มีเด้ออยู่ตู้ฝรั่งอยู่พัทยา
อืมร้านไม่ใช่
ยกตัวกูก็มาอันนี้นะ
มากแบบใด
เอามักไปย่างแล้วสิเนี่ย ซ้อนใส่ยังอะไรเขามาก็ได้
มักอย่างกินซื่อ
เอาก็ได้ไปก็เลยหรอย้าย
ยกไปร้านพุ่นแล้ว
เอาเลย
ทยอยไป
ย้ายไปเลย
ยังบ่รู้
เข้ามาอยู่กับ
เดือนหน้าโตมาจะไปพุ่นแท้ เดือนหน้ามาไปพุ่นแท้ ไปใน
ว่าคำเดือนโตมันสิมาเมื่อไรย้ายไปเลย
ยังบ่
งงวะนั่นน้องสายกำลังเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าวพนักงาน
ปิดสองทุ่มครึ่งจ้า
สองทุ่มครึ่ง
นั่งได้ถึงสามทุ่ม
เออ นั่งได้เลยเขาสามทุ่มเปิดจักโมงซะ
เปิดเก้าโมงเปิดแล้วจ้าทุกวันนี้
เก้าโมงเปิดแล้ว
เปิดแล้ว
ค่ำมีคนสิมาได้สันมาแนวเลย
มาจากไหนอ่ะ
สมมติ
อยู่หน้าฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนนั้น
ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนนั้น
ยังเยอะ อยู่ติดกับเทศบาลบางบัวทอง
อ่าฮะ ถ้ามาจากบางใหญ่ได้สัน
มาจากบางใหญ่ มาถึง วนมาทางเวสเกต
วนมาทางเวสเกต
ถึงแยกแยกบางปูเลี้ยวซ้ายเข้ามา สังเกตหมู่บ้านชลดาอยู่ซ้ายมือ ขับมาอีกสองร้อยเมตรอยู่ขวามือ
อ่าแล้วก็ได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าสิย้ายร้านแล้วได้ทุกคนย้ายมาเลย
จ้าภายในเดือนนี้แหละ
ย้ายไกลบ่
นี่ตรงข้างใกล้ๆนี่เองติดๆกันนี่
อ๋อนี่ข้างๆนี่ทุกคน
บ่ไกลบ่ไกล บ่ไกลบ่ไกล
อยู่ทางทาง
เดี๋ยวมือใหญ่จังมา
อ๋ออยู่ข้างๆเดียวกันเนาะ
รีวิวไหม
เออ อยู่ข้างๆเดียวกันกับข้าวแซ่บบ่อยู่ในไผเฮ็ด แซ่บ
แซ่บ
แซ่บแน่นอน
แซ่บทุกอย่าง
<laughs>
นะครับ ใช่ลายแซ่บลายเด้อพี่น้อง
ใส่แป้งนัวหลายเนี่ย
เอาใส่ลายแซ่บลายบ่เคยได้ยินบ่
อันนี้สนะ
อันนี้เด้อค่ะ ผมเป็นคนปรุงครับแต่คนบอกอยู่ข้างหลัง
<laughs> แซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับผู้ใด
ผู้บอก
โอ้
เอียงก็
ฟ้าบ่เฟซบ่ฮะ
เกลือเกลือ ใช้เกลือนะ
อืม
แต่ก็แสบแล้วมาผู้บอกคนเด้อมาน้องเจ้าคนเด้อข่อยเป็นคนตักให้ซื่อ
เอาบ่ได้ใส่น้ำปลาใส่เกลือซะบ่
ไม่ใช่ไม่ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลามันไม่เค็ม
อ๋อมันเค็มคนละเบิด
เยอะครับเยอะครับเยอะครับ ยังวันใส่ผัก
นี่เลือดหมูหรือเลือดไก่
นั่นให้รูปบอย
เออคืออีหลีไหม เบิ่งแล้วทุกคนคืออีหลีเนาะ แบบนี้ตีเขาเจ้ากิน
อืมเดี๋ยวก็เจ้าสด
โอ้ ว้า สดเลยเหรอ
เอา สดเลย
ปาด น่ามากินแต่อันขาวๆนี่นะ เขาห้องยัง
หาคิวซะ
<laughs> ผ้าคีริวเออมากินผ้าคีริว ตอนแรกว่าสิเอาตับนำโอ้ยันมันเละ โอ้ยหอมข้าวคั่วแล้วอ่ะน่ากิน เออใส่มันเลย เขาผสมน้ำมันบอลบกคนบันได
ผสมน้ำมาจากไหน
เพี้ยเดี๋ยวฉันใส่
ใส่แล้วต้มต้มแล้วเรียบร้อย ต้มกันเลยยังใส่
เชฟเชฟเชฟกระทะเชฟกระทะดำ
สิมึง
บ่นะ มาได้
เด็ดยังสิกล้ากิน
บ่นะค่อยบ่ได้กินได้ดิบนะใส่เลือดค่อยบ่กินเลย ใส่ผัก ปรุงด้วยอย่างนะ พริกป่นข้าวคั่ว
แต่งนัว
เกลือแป้งนัวแค่นี้
แล้วก็ฝีมือ
เว้ย แซ่บบ่แซ่บเพิ่นก็อยู่กับฝีมือ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็กิน
อยู่ไสคือบ่มีสีมือเจ้าค่ะ
เอ๊ะสีมือสีดำๆหนังตรงมา
บอกว่าแซ่บอยู่อยู่กับสีมือ อีหยังเนี่ย
ซาซา
ผักสาสาระแหน่ไอ้สาระแหน่
ซาซาซาลานี่ นะ มันจางว่ะ
จางก็ใส่เกลือแล้วเนาะ
แต่ว่า
ซิมเนี่ย ก็บ่เอาโบ่งสูตรเลย
จาง
เอาแบบซ่าๆเนี่ยสิเบิ่งนี่ ใส่มาบ่ใส่น้ำปลา
ใส่นี่โอ้ยใส่
อ๋อ
อันนี้สูตรบ้านตองทา
สูตรบ้านดงท่าสูตรบ้านนุชเองทุกคน
สูตรบ้านสาวนุชนี่แหละ
<laughs>
เอาบอก
เอาถ้าเจ้ากินส่งคนกินเบิดบ่ล่ะ
โอ้ยไอ้ดำนี่โอ้น้องน้องสาวน้อง
บ่เหลือ กินด้วยเหรอ
กิน
กินดิบนี่นะ ทุกคน เพราะว่ารสมักกินอันนี้มัน อืม แซ่บ แซ่บแซ่บ
นี่นะคะทุกคนพี่ปาก็กำลังสั่งของนะคะ ก็จะเหมือนร้านนุชเลยเด้อทุกคน ก็จะสั่งจากซัพพลายเออร์เนาะแล้วก็เจ้าก็สิมาส่งเนาะตอนเช้า บอกเลยพี่ปาตอนนี้เป็นทุกอย่างค่ะทุกคน <laughs> ทำกับข้าวเอยสั่งของเอยเป็นแคชเชียร์คือดูแลทุกสิ่งทุกอย่างในร้านเนาะ ก็คือเจ้านายก็สิมาตรวจแค่ความเรียบร้อยเท่านั้นเนาะหลักๆก็เลยก็คือสิ
ปาดควัน
มีเอื้อปาเนาะอ้ายหว่างแล้วก็น้องๆเนาะซอยกันเฮ็ด ซอยกันเบิ่งเนาะ อยู่นี่ก็สิอยู่กันแบบครอบครัวเด้อทุกคน
แกงซ่าน เอาไว้วางอันหมูได้ซะ
ฮะ
หมูได้ซะเอาซุปเปอร์ ย่างหมูสามชั้นนำทุกคน ใช้ไฟฟ้าอะไรบ้าง
ไปค่ะไปแก๊สค่ะ
ไฟแก๊สเหรอ อืมได้มือบ้านนี่รู้เลยได้นี่
คุณไม่ตักเลยหรือ
ไม่
ตั้งที่ ไม่เป็นไร
มักแล้ว เอ้าก็บอกว่ามักใส่ใส่เกลือใส่แป้งนัวกับซีอิ๊วใส่ หมูบดหนึ่งโล ย่างคือไฟแมบรถ
นี่กับผมหมดเลย
อันนี้ของใคร ของใคร
ตกลงตารางมาพุ่น
นี่มันยังไม่สุก
ผู้เสียบใหม่
อืม ใช่ไหม
ก็ไปกินแบบเพื่อยังไงมันล่วงตารางมั้ย
อืมตกไปได้เลย
สองอันแล้ว
อ่า
หนักตัวเนี้ย
วันนี้คุณพ่อให้ได้กินทุกคน หมูย่างเกาหลีอันนี้หมูย่างยัง
อีสานครับ
<laughs> อีสานลาวยันมาอีลาวอย่างเดียว
ไอ้คนอีสานเนี่ย
เออแม่นแล้วเนาะไอ้บางคนใจอะ
ไอ้เกิดอยู่สารคาม
เออไอ้บางอยู่สารคามเพื่อป่าอยู่นครพนม
ไอ้ได้เมียนครพนม
เออ
เป็นลูกสาวหล่ะ
ลูกชายได้สันเดี๋ยวสิจองเป็นลูกไพ่ <laughs>
อันนั้นจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย
สร้างว่าว่าให้ลูกหลายแล้วก็เป็นผู้ชายให้เลย
แต่ถ้าเขาสิเป็นแล้วเนาะ
จังว่า
เขาอยากเป็นยังไงเขาเป็นฮะ
เออ
คือบังคับว่าได้
สมัยนี้มันยิ่งแบบกับแบบนั้นเข้าร้านไทยหางบ่มีได้ผู้ชาย ผู้ชายแต่ทางนอก ไส้กรอกไอ้นางเองค่ะ ล้างได้พักเนาะ ลาบดิบ อันนี้คือหมู เจ้าซิมเนี่ย ซิมก่อน อืม มันมีความ
มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกันเนาะมื้อนี้ก็ เมนูง่ายๆเลยก็คือลาบเนื้อเนาะมี หมูย่างผัดผักข้าวเหนียวไส้กรอกเนาะกินแบบนี้เลยง่ายๆเนาะกินข้าวนำกันเด้อทุกคน โดนๆเทื่อสิได้พ้อกันเนาะมาเด้อ
เหมือนกัน
แม่บ่ได้กินนำเด้อทุกคน เอื้อยปาบ่ได้กินเนาะ เอื้อยปาคุม น้ำตาลอยู่เนาะตอนนี้ เพิ่นกำลังท้องเนาะก็เลยคุมน้ำตาลอยู่ ก็เลยบ่ได้กินนำ
เจ้าฟักมันนะนะ
เข้าไปจากโมง
ตอนนี้สี่โมง เรียนออนไลน์
นี่คือเนื้อตำเนื้อ
อืม เป็นปอบหนึ่ง
นี่เป็นปอบ
ฮะ ผมมากินข้าวเร็ว อะไรครับ กินข้าว ไม่เป็นไรครับ โอ้ เหมือนชวนพระ ชวนพระอะไรชวนคนกินข้าว ไปอึดอึด
หนักขึ้นด่ะ
ฮะ
หนักน้องขึ้นหนักด่ะ
ไปนา
ขึ้นกี่โบราณหนักน้อง
ไปไปให้พ่อบ่น
วันนี้ที่
มึงจำมันในสูบมึงดู เอาคำโตๆเลยไหม
น้องกับคอยเฮ็ด
ไปสั่งหาไม่ได้
ไม่ลงทุนอย่างเนาะ
แม่
ต้องใส่ตลอด
แม่ ชนเลยลูก วิ่งตามกันเลย เอ้าจักแพงน้องเหรอ อ้าว โอ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บโอ้ยน้องชอบลงตาม
สำหรับคลิปนี้นุชกสิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคนกินข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นุชได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสบายดี
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ดูพี่ภูมิพี่ภูมิ พี่ภูมิไปแล้ว